วัสดีครับ จากร้านKhoaOat Toysนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืนสไนเปอร์นะครับ เป็นปืนที่ใช้กระสุนเจลหรือว่ากระสุนน้ำนะครับ เรามาดูกับอุปกรณ์ภายในกันเลยนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ภายในที่แถมมานะครับ มีตัวปืนนะครับ ตัวปืน ปลายกระบอกปืนนะครับ พร้อมปลายเก็บเสียงนะครับ มี scope นะครับ มีแมกกาซีน มีลูกกระสุน ที่ยังไม่ได้แช่นะครับ เป็นกระสุนเจลนะครับ ขนาด 7-8 มิลนะครับ มีให้ 1,500 ลูกนะครับ ซองละ 500 ลูกนะครับ มีสายสะพายนะครับ มีแว่น safety มีขวดสำหรับแช่กระสุนนะครับ มีขาตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาประกอบนะครับเราก็ประกอบอย่างนี้เลย นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ โค สโคปนะครับขาตั้งปืนครับ นี่นะครับ ปืนก็ค่อนข้างมีความยาวนะครับ น่าจะประมาณเมตรหนึ่งได้นะครับ นี่พอดีไม่มีตลับเมตรมาวัดนะครับ นี่กระสุนนะครับ ที่ใช้กระสุนจะใส่ทางแม็กนะครับ ไปดูนะครับ อันนี้ผมจะมีกระสุนแบบที่แช่ไว้แล้วนะครับ ครับ ใส่กระสุนนะครับ เขย่านะครับ แล้วก็กดไล่ตรงนี้นะครับ ให้กระสุนขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ปืนนะครับ เวลาเล่นนะครับ ชักทางด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ scope ปรับซูมได้นะครับ ปรับซูมได้นิดหน่อยนะครับ scope สามารถปรับซูมได้ไหมครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ